อันนี้ wrap เป็นสีดำสติกเกอร์ขึ้นมานะ สีน้ำเงินสีเขียวสีอะไรพวกเนี้ยคือแต่ละโหมดรุ่นนี้จะมีโหมดลากพ่วงถนนลื่นโหมดปกติอะไรเงี้ยแต่ละโหมดจะทำการเบรกไม่เหมือนกันครับเข้าไปใกล้อะไรก็แล้วแต่เซ็นเซอร์ร้องล้อเบาปุ๊บโช้คทำงานน้อยลงครับพี่ๆพองั้นลงเกิดอะไรขึ้นเราชุดพวกนี้ติดตั้งแล้วมีปัญหาไหมนะครับบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นอนปัญหาเกิดขึ้นครับมีแน่นอนเพิ่งเจอในขับล่าสุดเลยใช่ไหมดูมืดมากๆแต่พอมาดูข้างในครับ อ่ะ ข้างในมองเห็นหน้าผมชัดเจนเลย จะออกเป็น feel แบบสีชานิดนึง สวัสดีครับผม Max CAR หนึ่งหกแปดนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR หนึ่งหกแปดนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับใครที่สนใจซื้อฟอร์ดหรือต้องการมาปรึกษาผมว่าจะซื้อรถรุ่นไหนดีรุ่นไหนมันต่างกันอะไรยังไงนะครับผมพร้อมให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าโทรมาผมรับเนี่ยคือยังไม่นอนนะแต่ถ้าไม่รับเนี่ยผมอาจจะโทรกลับให้นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดเดือนหน้าสิงหาเนี่ยฟอร์ดขึ้นราคาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Everest wildtrak นะครับนะขึ้นราคาแล้วนะนะครับอันนี้ไม่ลดราคาขึ้นราคาแล้วคันนี้ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเพราะว่าเป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้เป็นรถพี่อ้อนะพี่อ้อนี่ก็อยู่ที่ต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะที่เป็นแบบว่าจังหวัดที่มีทุเรียนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับก็ไว้วางใจมาซื้อรถกับ Max CAR หนึ่งหกแปดก็ดู YouTube มานี่แหละนะครับดู YouTube ที่เคยรีวิวรถมาแล้วก็สนใจอยากจะซื้อรถด้วยก็ ขึ้นมาเลือกของแต่งด้วยตัวเองเลยนะครับจากที่คิดว่าจะทำไม่เยอะนะพอมาถึงเกษตรเนี่ยเยอะทุกคันนะครับโอเคคันนี้มาดูสเปคเครื่องยนต์กันก่อนเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับตัวนี้นะเป็นเครื่อง สองพัน ซึ่งบอกก่อนว่าเครื่องยนต์ดีเซลฟอร์ดมีเพียงแค่สองเครื่องนะครับคือเครื่อง วี หก และเครื่อง สองจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับแต่จะมีความต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของตัวเทอร์โบนะครับเทอร์โบที่ให้เทอร์โบสองลูกและเทอร์โบหนึ่งลูกนะครับถ้าเป็นเทอร์โบหนึ่งลูกเนี่ย จะได้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าและเกียร์หก speed จะประกอบอยู่ในรุ่นที่เป็นเทรนและสปอร์ตนะครับหรือรถกระบะที่เป็น เอ็กซ์ แอล เอส Sport ทั่วไปนะแล้วถ้าเป็นตัวสิบ speed เนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับจะมีตั้งแต่พวก Wildtrak Titanium นะ Raptor วี หก นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์มาแซวอีกว่า ไม่มีโช้คเหรอรถราคาสองล้านกว่าไม่เห็นมีโช้คให้เลยนะครับมีครับนะแต่ว่าผมโทษช่างไว้ก่อนนะเพราะว่าผมลืมสั่งช่างนะครับพี่อ้อนะเดี๋ยวช่างมาติดตั้งให้นะครับนะเดี๋ยวเขามาติดให้ตัวโช้คตรงนี้นะครับ สิ่งที่เห็นเด่นๆเลยใส่กันหนูให้พี่อ้อด้วยนะมีกันหนูเพิ่มมาให้นะครับตัวกันหนูเนี่ยก็จะเอาไว้กันหนูวิ่งออกมาไม่ใช่กันหนูเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ตัวตรงกล่อง อี ซี ยู อันหนึ่งแต่ว่าจะมองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันอยู่ลึกๆนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าผมใส่กันหนูให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบรกเป็นเบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่ปั๊มเบรกแบบเป็นหม้อลมนะนะครับคือเบรกพวกนี้ ข้อดีคืออะไรสตาร์ทเครื่องปุ๊บทำงานได้เลยนะครับไม่เหมือนเบรกหม้อลมนะเบรกหม้อลมคือยังไงเบรกหม้อลมเนี่ยสังเกตดูได้เลยถ้าสมมติว่ารถจอดกับที่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับเราเอาเท้าไปเหยียบเบรกเนี่ยเหยียบไม่เกินสามทีครับเบรกแข็งคาเท้าเลยแต่เบรกพวกนี้ถ้ายังไม่สตาร์ทเครื่องเนี่ยเบรกยังไม่ทำงานครับเหยียบไปน้ำมันก็ยังไม่ดันขึ้นมาเนาะทำให้ท่อมันไม่เสี่ยงแตกได้แล้วเบรกพวกนี้มันมีความ เขาเรียกว่าอัจฉริยะคือมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่วัดล้อแต่ละล้อนะมีสีน้ำเงินสีเขียวสีอะไรพวกเนี้ยคือแต่ละโหมดรุ่นนี้จะมีโหมดลากพ่วงถนนลื่นโหมดปกติอะไรเงี้ยแต่ละโหมดจะทำการเบรกไม่เหมือนกันครับนะเบรกไม่เหมือนกันสักโหมดเลยนะเพราะมันมีตัวเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับอยู่แต่ละล้อนะทำให้การถ่ายน้ำมันเบรกแต่ละล้อเนี่ยไม่เท่ากันในแต่ละโหมดนะเพื่อให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเครื่องยนต์ของ Ford เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ที่ผมบอกไปแล้วแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย เกียร์สี่สปีดมาพร้อมฝาโฟมที่เป็นแบบโฟมชนิดพิเศษที่ Ford ทำขึ้นมานะครับมันมีหน้าที่คือป้องกันความร้อนบริเวณที่ผมจับเนี่ยไม่ร้อนเลยนะครับแต่มันอาจจะเป็นอาหารหนูชั้นเลิศหนูอาจจะชอบมากๆนะสำหรับตัวโฟมพวกนี้นะครับก็ต้องระวังไว้นะครับและสังเกตดูครับแอร์ Ford ทำไมถึงเย็นไวครับ Ford เป็นรถแบรนด์ในตลาดนะที่แอร์ปรับ manual ได้ต่ำที่สุดพี่ๆเพราะอะไรครับปกติถ้าเป็นค่ายอื่นที่เรารู้กันเนี่ยค่ายอื่นจะวางแอร์อยู่ในตำแหน่งของเทอร์โบบริเวณฝั่งนี้ซึ่งฝั่งซ้ายมือเนี่ยตรงนี้ร้อนแน่ๆเพราะมีเทอร์โบมีอากาศเข้าไปหมุนเวียนเทอร์โบคายออกมาบริเวณนี้คือบริเวณอากาศร้อนครับส่วนบริเวณนี้คือบริเวณอากาศเย็นนี่พี่แอร์ถูกวางไว้ฝั่งนี้ทำให้แอร์ฟอร์ดเย็นที่สุด แบบการปรับ manual เย็นที่ สิบห้าจุดห้า องศานะไปดูแบรนด์อื่นได้เลยแล้วแบรนด์อื่นจะอยู่ประมาณ สิบแปด องศา สิบแปดจุดห้า แต่ Ford เนี่ยให้ สิบห้าจุดห้า องศาเพราะว่าแผงแอร์ใหญ่มากๆแล้ว Ford เนี่ยมีฮีเตอร์ในตัวด้วยมีแอร์อุ่นในตัวด้วยนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม ให้กำลัง แปดร้อย นะเป็นตัว แปดร้อย ซี ซี เอ กำลังที่ แปดสิบ แอมป์นะครับยิ่งค่า ซี ซี เอ เยอะหมายความว่ารุ่นนี้จะทำการ สตาร์ทติดง่ายเอาง่ายๆจ่ายพลังงานได้ลึกตอนที่แบบหนาวๆอ่ะนะเพราะของเราเนี่ยส่งออกไปขายออสเตรเลียพวกนิวซีแลนด์พวกเวียดนามซึ่งเขาหนาวกว่าเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องการใช้แบตเตอรี่ที่มีกำลังในการให้มันค่อนข้างจะลึกนะ เขาก็เลยให้อัลเทอร์เนเตอร์หรือไดชาร์จขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์มาแล้วการวางไดชาร์จเนี่ยอยู่บริเวณบนๆเลยนะข้อดีคืออะไรครับไดชาร์จมันลุยน้ำได้ไหมลุยได้ครับแต่ไม่ไม่เหมาะกับการแช่น้ำถ้ามันอยู่บริเวณนี้เนี่ยบอกเลยว่ารถเราน้ำท่วมประมาณนี้พี่อ้อยังจอดรถแช่น้ำได้เพราะมันไม่โดนไดชาร์จนะครับทำให้รถเนี่ยสตาร์ทติดได้ง่ายอยู่ดีเนาะนะครับห้องเครื่องก็อยู่ประมาณนี้ประกอบกับเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ยถูกวางถอยหลังติดไปกับตัวแชสซีรถนะครับ เพื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะ หักรถเอารถเข้าไปจอดข้างทางได้นั่นเองครับพี่ๆเนาะอ่ะทีนี้ ห้องเครื่องประมาณนี้นะครับเรามาดูในส่วนอื่นนะครับส่วนอื่นมีอะไรบ้าง ชุดแต่งครับ ชุดแต่งของรถคันนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้ามาเฟียนะที่ลูกค้าเรียกกระจังหน้ามาเฟียพร้อมไฟสีส้มชุดสเกิร์ตหน้าเป็นชุดของตัววิกเตอร์นะครับชุดพวกนี้ติดตั้งแล้วมีปัญหาไหมนะครับบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นอนปัญหาเกิดขึ้นครับมีแน่นอนเพิ่งเจอในขับล่าสุดเลยใช่ไหมที่ติดไปแล้วเซ็นเซอร์มันค้างตลอดเวลาคนก็ไปโจมตีว่าเนี่ยของเดิมมันดีสุดแล้วอย่าไปหาแต่งเลยขับแบบนี้แหละเนาะนะครับ ปัญหาพวกนี้ครับไม่ได้เกิดที่ชุดแต่งครับเนาะเหมือนเครื่องบินนะครับเครื่องบินที่มันตกตกกันเนี่ยปัญหาที่เขาสืบสวนไอ้พวกกล่องดำมาเนี่ยล้วนๆเลยเกิดจาก human error หรือคนล้วนๆครับนะครับการติดสเกิร์ตพวกนี้ต้องติดโดยช่างที่ชำนาญถึงบอกว่าทำไมลูกค้าถึงไว้วางใจมาซื้อรถเกษตรนวมินทร์เนี่ยปีหนึ่งพันห้าร้อยกว่าคันนะแล้วผมขายรถเนี่ยเฉพาะผมคนเดียวเนี่ยปีหนึ่งประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ คันนะครับไม่เคยมีปัญหาเรื่องไอ้การติดสเกิร์ตแล้วเซ็นเซอร์ร้องค้างตลอดเวลาตลอดเพราะว่าช่างที่ติดตั้งของเราเนี่ยมีไม่กี่คนครับมีอยู่ สามสี่ คนและติดทุกวันวันหนึ่งสิบคันมั่งห้าคันมั่งยี่สิบคันก็มีแล้วไม่เคยมีปัญหานะครับเนาะ การติดตั้งต้องติดตั้งโดยช่างที่มีผู้ชำนาญงานสังเกตบริเวณนี้ ที่ปัญหาคือพวกนี้ครับการติดตั้งไม่ตรงร่องติดสเกิร์ตเข้าไปแล้วไปติดชิดกับตัวเซ็นเซอร์บ้างทำให้มันทำงานเกิดการเพี้ยนขึ้นมานั่นเองเนาะนะครับรุ่นนี้มีระบบ กล้องที่อยู่ด้านหน้าคุณผู้ชม กล้องนี้เขาเรียกว่ากล้อง เอ แดช ครับ เอ แดช เนี่ยมีหน้าที่คือนะครับจับแสงนะที่วิ่งเข้ามาเพื่อให้ไฟหน้าเปิดอัตโนมัติบ้างจับคนในถนนบ้างจับเส้นปลุบ้างทำงานควบคู่กับตัวเรดาร์ที่อยู่หน้ารถนะครับบางยี่ห้อมีแค่กล้องอย่างเดียวและบอกว่ามี Adaptive จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับแต่เมื่อฝนตกขึ้นมาใช้งานไม่ได้ครับฝนตกหนักก็ใช้งานไม่ได้ของเราฝนตกหนักใช้งานได้ไหมก็คงเหมือนกันแหละเนาะกล้องมองไม่เห็นนะครับแต่เรายังมีเรดาร์อยู่ผู้ชมเรดาร์ก็จะยังทำงานได้อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวเรดาร์นะครับทีนี้ part ชุดแต่งเนี่ย คันนี้แปลกประหลาด ที่สุดในโลกนะพี่อ้อนะครับด้านหน้าเป็นสเกิร์ตวิกเตอร์ชุดแต่งวิกเตอร์แต่ด้านหลังมีชุดหนึ่งนะครับเขาจะไม่ทำให้พี่นะครับเนาะเพราะพี่สั่งเนี่ยไปสั่งไปสั่งอันนี้ชุดนี้อันนู้นชุดนั้นดีพี่ไม่สั่งวิกเตอร์กระจังหน้าเป็นของเลดอนด้วยแล้วก็ด้านหลังมีอีกชุดหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวผมมาดูพาดูว่าพี่อ้อทำอะไรบ้างนะและอันนี้ wrap สติกเกอร์พี่ๆปกติมันจะเป็นสี border grey ครับอันนี้ wrap เป็นสีดำสติกเกอร์ขึ้นมานะนะครับแล้วเลือกไฟได้นะเอาไฟสีส้มหรือไฟสีขาวตามก่อนหน้าคลิปนี้ที่ผมทำเป็นสองคันนะบางคันก็เป็นสีขาวบางคันก็เป็นสีส้มนะครับทีนี้มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างเนี่ยรถคันนี้มีเซ็นเซอร์หมดหกจุดครับหกจุดคือมีเพิ่มบริเวณด้านข้างขึ้นมา ผมจะเรียกมันว่ารถที่พวกนี้เป็นรถขี้กลัวนะรถขี้กลัว เข้าไปใกล้อะไรก็แล้วแต่เซ็นเซอร์ร้องกล้องขึ้นมาสามหกศูนย์คือกล้องมาขึ้นมาให้รอบคันเลยนะพวกนี้คือเช็คง่ายนะเวลาไปสมมุติว่าเราจะขับรถเข้าไป เนี่ยอย่างอะไรดีที่ต้องเอาหน้าเข้าม่านรูดสมมตินะม่านรูดต้องขี่เอาหน้าเข้าใช่ไหมเวลาเราขี่เข้าม่านรูดเนี่ยเด็กเขาเปิดผ้าม่านใช่ไหมครับพี่แล้วขี่เข้าไปเนี่ยจอดปุ๊บต้องเอาหน้าชี้ประตูนะคนบางคนกะไม่เป็นไง ก็ต้องชะเง้อมองเอ้ยมันจะชนหรือยังวะแต่เนี้ยเราขี่เข้าไปใกล้ๆเนี่ยนะครับมันจะใกล้ใกล้ใกล้ปุ๊บมันจะเปิดกล้องมาให้เลยแล้วเห็นทั้งคันแล้วว่าอ๋อตอนนี้เราใกล้ประตูแล้วนะนะครับก็จะต้องทำการหยุดเนี่ยอันนี้คือเป็นข้อดี และอีกเรื่องหนึ่ง สมมุติว่าผมขี่จาก จังหวัดระยองไปที่เชียงใหม่เลยไม่ดับรถนะครับไม่ดับรถไปดับที่โรงแรมม่านรูดที่เดียวเลย ตอนพี่ดับเครื่องเนี่ย ดับปุ๊บล็อกรถเรียบร้อยแล้วพัดลมไม่ดับครับ พัดลมยังทำงานอยู่นะ จนกว่าอุณหภูมิในห้องเครื่องจะปกติครับพัดลมถึงจะดับให้อัตโนมัตินะเขาจะถูกเซตค่าพัดลมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้พี่อ้อก็เปลี่ยนมาเป็นล้ออีกนะล้อเปลี่ยนใหม่ด้วยนะล้อเดิมไม่ดีเหรอเบรกเดิมไม่ดีเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อเวกที่มีราคาแพงนะพวกนี้เวกเนี่ยแพงมากนะครับเป็น flow forming น้ำหนักเบานะข้อดีของล้อน้ำหนักเบาคืออะไรต้องมารู้ก่อนว่าล้อพวกนี้มันขึ้นด้วยกรรมวิธีที่เขาเรียกว่า flow forming flow forming คือขึ้นด้วยเหล็กหกศูนย์หกหนึ่งอลูมิเนียมอ่ะนะชิ้นเดียวนะครับชิ้นเดียวแล้วให้มันขึ้นรูปมาเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการเอาก้านอะไรมาต่อกันทำให้ล้อมันมีน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงครับเมื่อล้อมันมีน้ำหนักเบาครับเกิดอะไรขึ้นโช้คทำงานน้อยลงครับนะเหมือนกับว่าถ้าล้อหนักๆเนี่ยเวลาวิ่งมันจะตึงตังตึงตังตลอดโช้คทำงานเยอะโช้คร้อนไวแต่เนี่ย ล้อเบาปุ๊บโช้คทำงานน้อยลงครับพี่ๆพองานลงเกิดอะไรขึ้นเราก็จะนั่งรถแบบมีความสุขมันจะนุ่มๆหน่อยมันจะไม่ได้กระเด้งกระดอนมากมายนะครับและเบรกก็เปลี่ยนด้วยครับเป็นจานหน้าสี่หนึ่งศูนย์นะครับจานหลังสี่ร้อยห้าเป็นเบรกตัวพอร์ต นะเป็นพอร์ต ยี่สิบ แซด นะครับที่เขาเรียกว่า Brembo Panamera ยี่สิบ แซด อะไรพวกนี้แล้วแต่เขาจะเรียกพวกนี้คือเบรก custom ครับมันเบรกเนี่ย ต้องบอกกันว่ามันไม่ใช่เบรกมือหนึ่งนะครับเบรกพวกนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อรถ Everest Fortuner MU-X Pajero ที่เราไปใส่กันไม่มีเบรกของ Brembo ทำมาเพื่อรถพวกนี้ครับนะ เขาต้องเอามา custom คือมาเอาแบบพอแล้วมาตัดนู่นตัดนี่ออกเพื่อมาให้ใส่พวกนี้ได้พอดีนะครับแล้วก็เปลี่ยนจานใหม่อย่างร้านออโต้แกรมนี่เขาบอกว่าเบรกราคาหนึ่งล้านมีจริงครับนะบางที่หนึ่งล้านเขาอะไรจานเป็นคาร์บอนเซรามิกอย่างเงี้ยเออมันเยอะหลายอย่างส่วนประกอบนะครับก็มีราคาแพงขึ้นแล้วเบรกเดิมไม่ดีเหรอเอาอย่างนี้ครับลูกค้าที่ซื้อรถพวกนี้นะที่ผมขายสภาพนี้เนี่ยนะอันนี้พี่อ้อซื้อสดนะซื้อสดนะครับไม่ใช่ราคาล้านเก้าสองสองนะเพราะว่าแต่งไปเพิ่มด้วยคือคนที่ซื้อรถราคาเนี้ยส่วนมาก รถยุโรปผ่านมาหมดหรือไม่ก็ใช้อยู่ด้วยอย่างพี่อ้อก็ใช้ บี เอ็ม อยู่แล้ว บี เอ็ม เบนซ์ วอลโว่ขี่มาหมดแหละแล้วคนพวกนี้เวลาซื้อ บี เอ็ม ครับซื้อตัวไหนตัว M M Sport ที่มีตัว M ที่เพิ่มเบรกขึ้นมาใช่ไหมบางทีก็ซื้อ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี ได้เบรกพิเศษมามันจะเบรกไม่เหมือนเดิมครับนะลูกค้าต้องการคือความปลอดภัยครับในชีวิตนะ เพราะว่าถามว่าบางคนไม่ได้ขับเร็วหรอกนะครับแต่ บางครั้งเนี่ยเราขี่ไปเราเบรกอยู่เพียงครั้งเดียวครับมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยกลับไปหาครอบครัวได้นะกลับไปหาเงินทำธุรกิจอะไรพวกนี้ได้นะหลากหลายเลยนะครับแล้วอันนี้เราทำการโหลดลงมาอีกสองนิ้วนะสังเกตดูโหลดสองนิ้วเปลี่ยนปีกนกเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตัวหนึ่ง ที่บางคนไม่บอกลูกค้าบางคนไม่เปลี่ยนด้วยนะบางคนเขาเรียกว่า sway bar บางคนเขาเรียกว่าตัว ลูกหมากกันโคลงมันมีสัญลักษณ์คล้ายๆนิ้วนิ้วผมนะครับ คือสมมุติว่าถ้าเราโหลดรถลงเนี่ยจากที่มันเคยตรงแบบนี้มันก็จะงอลงไปเรื่อยๆเมื่อมันงอเนี่ยนะครับ การขี่มันไม่ดีแน่นอนนะครับมันอาจจะเกิดการหักได้ถ้าหักตอนที่เรากำลังขับขี่เนี่ยงานงอกแน่นอนนะครับแต่ถ้าหักตอนที่พี่จอดเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ความที่ดีเนี่ยต้องเปลี่ยนให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะว่ารถมันน้ำหนักสองตันกว่าแล้วก็เราโหลดลงมาทำให้มันค่าผิดเพี้ยนไปก็ทำการโหลดลงมาได้นะครับส่วนยางเป็นยาง Open ที่ อาร์ ที ตัวนี้เป็นยางยอดฮิตเลยครับ ลูกค้าอาจจะชอบแค่ว่าลายมันสวยเฉยๆนะอาจจะชอบแค่ลายมันสวยไม่ได้ชอบอะไรหรอกคือลายมันสวยเฉยแล้วดังไหมดังเหมือนกันครับแต่ไม่ได้ดังขนาดที่หนวกหูเป็นยาง เอ็ม ที อะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะคันนี้ทำอะไรเพิ่มอีกราวหลังคาหลังคา wrap ดำแพนด้า บันได wrap สีดำให้ด้วยเพื่อให้มันดูเข้ากันนะปกติเป็นบันไดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นุมาถ่ายดูนี่บันไดปกติ จะเป็นสีนี้พี่พี่ บันไดปกติเนี่ยมันเป็นแบบสีอย่างนี้นะแต่เนี้ยคือของพี่อ้อเนี่ยให้ wrap สีดำมาหมดเห็นไหมมันจะดูเข้ากันกลืนกันมีความสปอร์ตแล้วก็ luxury มากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้าง เบรกด้านหลังก็เปลี่ยนใหม่นะมีเบรกมีไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็มีช่องเติม Euro Five อยู่ด้านหลังนะของพี่อ้อเป็น Euro Five นะต้องเติมนะทุกหมื่นห้านะเติมทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีเตือนตรงหน้าจอนะครับ ด้านหลังกันบ้างสเกิร์ตที่เขาไม่อยากทำให้ครับเป็นสเกิร์ต ชุดนี้เพราะหน้าชุดหนึ่งหลังชุดหนึ่งนะครับมันผิดแปลกวิสัยเนาะใช่ไหมเวลาทำรถเนี่ยมันต้องชุดเดียวกันใช่ไหมอันนี้พี่อ้อเนี่ยเริ่มคนแรกเลยเดี๋ยวมีตามมาแน่นอนนะครับพี่อ้อ ด้านหลัง wrap ไฟครับ wrap ไฟเอาฟิล์มสีดำอย่างเงี้ย wrap เข้าไปนะครับก็มีความเป็นดูเป็นสี smoke นิดนึงสปอยเลอร์เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนใหม่มีผล รถแรงขึ้นไหมม้าเพิ่มไหมมีหลักอากาศพลศาสตร์ไหมไม่มีครับบอกเลยว่าเปลี่ยนมาเพื่อความสวยงามให้มันดูสวยมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะครับเนาะแล้วที่ปัดน้ำฝนอย่างนี้มันหักเหรอแม็กไม่ได้หักครับ <laughs> มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วลูกค้าบางคนบอกเฮ้ย ไอตัวครอบมันไม่มีเหรอน้องมันเป็นอย่างนี้เหรอไม่ไม่มีนะมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเนาะอันนี้เดิมๆเลยนะ standard นะครับ อ่ะทีนี้มาดู ตรงนี้ครับ กระจกเนี่ยก็จะมีไฟบริเวณนี้นี่มีไฟขึ้นมาให้บริเวณนี้นะครับที่มีไฟขึ้นมา เอาไว้แบบก้มหาเหรียญนะนะครับก้มหาเหรียญเวลาเหรียญหล่นนะนะครับเผื่อพี่อ้อหาไม่เจอเวลาไปสวนนะครับและคันนี้ติดฟิล์มแปดสิบครับดูฟิล์มนะ นี่ฟิล์มแปดสิบนะครับ รอบคันข้างนอกดูมืดมากๆแต่พอมาดูข้างในครับ อ่ะ ข้างในมองเห็นหน้าผมชัดเจนเลย จะออกเป็น feel แบบสีชานิดนึงเป็น feel สีชานิดนึงนะครับเห็นแบบชัดเจนเลยเพราะว่าอันนี้เป็นฟิล์มแบบตัวท็อปของลามิน่านะมันชื่อว่าลามิน่าเซราเมทริกนะครับเซราเมทริกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกล้องบันทึกตอนนี้นะ ของ Ford เนี่ยไม่ต้องติดตั้งเหมือนสมัยโบราณแล้วที่แบบไปต่อสายยุ่นวุ่นวายเนี่ยเขามีสายที่เสียบสายมาให้บริเวณกระจกเลยเสียบ ยู เอส บี ได้เลยนะบริเวณขวามือเนี่ยเสียบได้เลยครับ ยู เอส บี อ่ะเออไม่ต้องไปทำเหมือนสมัยก่อนที่ไปเดินสายกันวุ่นวายนะครับแล้วภายในก็จะดูหรูหราแบบนี้เลยนะครับภายในเนี่ยผมก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วเนาะไปลองไปหาคลิปดูในช่องผมก็จะใช้งานบอกเลยว่ามันเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวพวกรถ Wildtrak ตระกูลท็อปของพวกนี้นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับสนใจจะซื้อรถหรือต้องการคำปรึกษานะครับในการที่จะซื้อรถทั้งหนึ่งคันตกแต่งอะไรยังไงปรึกษาผมเข้ามาที่เบอร์โทรล่างได้ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับพี่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ